สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับช่อง Field Happy Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยจะมาทำคลิปรีวิวของขวัญวันเกิดทั้งหมดนะคะที่ได้นะคะ คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็คือจะเป็นวันเกิดน้องฟิวนะคะ วันที่ 13 ตุลาคมนะคะ ก็อายุครบ 15 ปีนั่นเองนะคะ แล้วก็พ่อกับแม่นะคะ แล้วก็พี่ฟิล์มเนี่ยได้ให้ของขวัญวันเกิดน้องฟิวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อวยพรวันเกิดน้องฟิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube IG TikTok Facebook ต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าของขวัญวันเกิดได้อะไรบ้าง เดี๋ยวอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวให้ดูของแม่ก่อน คือของแม่มันมาจากเกาหลีนะคะ ทุกคนก็เลย แบบยังไม่มีของเป็นๆมาให้นะคะ เพราะของกำลังเดินทางมานะคะ ทุกคนมาไม่ทัน ก็จะเป็นรองเท้าคู่นี้นะคะ ทุกคนเป็นรองเท้าคอกนะคะนี่ แป๊บนึงนะน้องฟิลลดแสงก่อน นี่จะเป็นคู่นี้ เห็นไหม เป็นรองเท้าคอกที่อยู่บนนี้นะคะ ทุกคนก็คือรองเท้าคู่นี้ทำร่วมกับวง aespa นะคะค่าย SM นะคะ ทุกคนน้องฟิวอยากได้มากนี่ เป็นคู่ข้างบนนะคะ ทุกคนแล้วคือรองเท้าอ่ะเขาจะมีแถมการ์ดด้วยอ่ะ นี่คู่จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นขนปุยๆนะคะ ทุกคนอันนี้คือแม่สั่งมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าของยังไม่มานะคะ ทุกคนนั่นแหละนี่ จะเป็น feel แบบส้นสูงสีม่วงฟ้านะคะ แล้วก็เป็นขนปุยๆแล้วก็ได้การ์ดนะคะ ทุกคนนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นของที่แม่ให้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นรองเท้าวันนี้คู่นึง แล้วก็ส่วนของพ่อนะคะเดี๋ยวเรามาต่อด้วยรองเท้าละกันก็คือของพ่อให้น้องฟิวเลือกเองเลยนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าเหมือนกันนี่ เป็นรองเท้า Crocs นะคะนี่ ได้ถุงมาแล้วนี้เป็นตัวรองเท้านะคะ ทุกคนคือแบบรองเท้าว่าสูงมากสูงแบบอันเนี้ย คือส้นนะใส่แล้วเหมือนแบบ น้องฟิวสูงกว่าพี่ฟิล์มสูงกว่าแม่สูงเกือบเท่าพ่อทุกคนเนี่ยนี่นะคะ ก็จะเป็นคู่นี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 3,000 เท่าไหร่นะ ใบเสร็จไม่มีอยู่ในนี้อะทุกคน น่าจะอยู่กับแม่ ก็มันประมาณ 3,000 กว่านะคะ ทุกคน 3-4 พันน้องฟิวไม่แน่ใจ แล้วก็มีตุ้งติ้งนะคะ มีตุ้งติ้งอันนี้ ก็คืออันนี้นะคะ จะเป็นตุ้งติ้งที่เป็นผีเสื้อ นี่ ได้มาอันนึงนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นตัว F อันนี้น้องฟิวไม่ได้ติดนะ รู้สึกว่ามันยังไม่เข้ากับรองเท้าก็เลยยังไม่ได้ติด นะคะนี่ ก็จะเป็นตัว F นะจ๊ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของขวัญของพ่อนะคะ เป็นรองเท้า คือแบบมันสูงมาก สูงแบบสูงสูงแล้วแอบหนักนะคะ แต่ว่ามันสวยก็เข้าใจได้ อันนี้น้องฟิวเลือกมาเองนะคะ โอเคอะ ต่อมาของพ่อนะคะ มีอันนี้เป็น Dior นะคะ อันนี้คือน้องฟิวไปเลือกเองนะคะ พ่อก็จ่ายให้นี่ เป็น Dior นะคะ ที่น้องฟิวเลือกมา ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสกับ รองพื้น ก็คือเป็นรองพื้นที่น้องฟิว รอบก่อนใช่ไหมน้องฟิวไปซื้อมาแล้วเขาให้ลองพื้นมาลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีนะคะ ก็เลยซื้อ คือแบบมันดีมากเลยนะ คือน้องฟิวจะซื้อนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีตังค์ แล้วคือสีที่น้องฟิวอยากได้มันก็หมดก็เลยได้อีกสีหนึ่งที่ออกแบบติดขาวเหลืองนะคะ แต่จริงๆน้องฟิวใช้อาจจะเป็นแบบขาวอมชมพูอะไรเงี้ย เงียบแกะก่อน อันนี้ยังไม่ได้แกะ ปรึ๊บ ชวิงเอาถุงไว้ข้างๆก่อน ก็จะมีเป็นอันนี้นะคะทุกคน Dior Forever Skin Glow นี่ อันนี้นะคะเป็นรองพื้นแล้วก็จะมีเป็นลิปนะคะ ไหนดูซิเป็น Dior Addict Lip Glow Oil นะคะ นี่ อันนี้ มันสะท้อนอะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้นะ น้องฟิวแกะให้ดู ฟรึบ นี่ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นรองพื้นเนาะ เห็นไหม น่ะจะเป็นอันนี้นะคะสำหรับรองพื้นแล้วก็ลิป น้องฟิวแกะลิปให้ชึบ ลิปอันเนี้ยน้องฟิวก็อยากได้มานานแล้ว แบบมันเป็นหัวใหญ่อะแล้วแบบ พี่ๆที่เขาแต่งหน้า Get Ready With Me กันอะแล้วเขาแบบชอบใช้แป้งหัวใหญ่ๆแล้วมันแบบมันฟินอะทุกคนมันแบบโอ๊ยมันจึ้ง นี่อันนี้อยู่นี่ นี่นะคะอุ้ยเนี่ยสีมันแบบโอ๊ยมันจึ้งมากเลยทุกคน เนี่ยสีมันแบบโอ๊ยมันจุ่มปุ๊กอะอะจะเอาให้ดูไม่กล้าใช้เลยอะเนี่ยมันเป็นหัวใหญ่ๆ 1 2 3 <gasps> เนี่ยมันเป็นหัวใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกคนมันไม่ใช่หัวเล็กๆอะแล้วแบบพอทาแล้วใช่ไหมมันจะมันมาก เก็บไว้ก่อน 1 2 3 โอเคน้องฟิวเป็นคนที่ทาลิปแล้วแบบไม่อยากให้มันเลอะขอบอะขอบลิปอะทุกคน โอเคอันนี้ก็จะเป็นของที่พ่อให้นะคะอ่ะอยากให้ดูอีกรอบ ไม่เจอ นี่ โอเคนี่นะคะก็จะเป็นของที่พ่อให้นะคะทุกคนวางไว้ก่อน แล้วก็อ่ะเดี๋ยววางเดี๋ยวน้องฟิววางไว้ข้างหน้าแล้วกันเดี๋ยวขอ move ของก่อนของเต็มโต๊ะไปหมด อึบอึบอึบโอ้โอ้เต็ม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 ไปหมดเต็มไปหมด โอเคก็จะมีเป็นของแม่ไปแล้วโชว์ของแม่ไปแล้วของพ่อไปแล้วนะคะแล้วต่อมาเป็นของพี่ฟิล์มอ่ะของพี่ฟิล์มอย่างแรกนะคะจะเป็น Dior นะคะทุกคนนี่เป็น Dior เหมือนกัน แล้ววันนี้นะคะจะเป็น cushion อ่ะอันนี้จะเป็นของพี่ฟิล์มนะคะทุกคนเป็น Dior เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น cushion นะน้องฟิล์มแกะก่อนปึ๊บ อันนี้คือน้องฟิล์มประกอบร่างมาแล้วนะคะคือน้องจะมี2ชิ้นแต่ว่าน้องฟิล์มประกอบร่างมาแล้ว นี่ นี่นะคะทุกคนจะเป็น cushion Dior นี่แพ็กเกจสีดำแต่จริงๆน้องฟิวอยากได้เป็นสีขาวลูกไม้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร cushion ใช้ได้เหมือนกันนะ เปิดออกมาแล้วเปิดฝั่งไหนอะนี่เปิดมาแล้วจะเป็นแบบนี้อ่ะเห็นกองด้วยอ่ะ นี่นะตลับเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่คือ Made in Korea น้องฟิวเปิดก่อนนะเปิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ น้องฟิวยังไม่ได้อันนี้เนื้อ cushion เลย นี่นะคะแล้วข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะน้องฟิวยังไม่ได้แกะออกแกะเลยดีไหม แกะเลยแล้วกัน ก็คือตรงเนื้อ cushion นะคะเขาจะมีด้วยนะเขียนคำว่า Dior เหมือนเป็นลายปั๊ม น้องฟิวจิ้มก่อนจุ๊บปุ๊บ สีก็น่าจะได้อยู่นะสีแบบออกขาวๆเหลืองๆนะคะ ได้อยู่นะสีอะสีผิวเดียวกับน้องฟิวเลยโอเคถือว่าพี่ฟิล์มเลือกสีมาถูกนะคะ น้องฟิล์มไม่ได้บอกเบอร์ไงโอเคนี่นะคะก็จะเป็นสำหรับ ของขวัญวันเกิดพี่ฟิล์มที่ให้น้องฟิวไม่ของขวัญวันเกิดน้องฟิวที่พี่ฟิล์มให้นั่นแหละนี่นะคะอันแรกก็จะเป็น cushion Dior วางไว้ก่อน ก็คือปีนี้ได้ Dior ทั้งหมด3ชิ้นนะคะ มีรองพื้นมีลิปแล้วก็มีเป็น cushion นะ ต่อมานะคะนี่ เป็นเครื่องสำอางที่พี่ฟิล์มให้ทั้งหมดนะคะอันนี้เป็นถุง EVEANDBOY นะแต่ไม่รู้ว่าของข้างในซื้อมาจาก EVEANDBOY หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวดูแบบของที่ไม่ใช่เครื่องสำอางก่อนอย่างแรกนะคะนี่เป็นพวงกุญแจ Hello Kitty นะคะทุกคนอันนี้คือไอ้พวกแบบงานพวงกุญแจงานเชือกแบบนั้นฟิลชอบมากคือแบบมีเต็มบ้านเลยทุกคนเนี่ยคือมันน่ารักมากๆนะคะเป็นของ Sanrio เนาะ นี่ก็คือน้องอะตัวอะไรตุ้งติ่งอะจะเป็น feel ดอกไม้นะคะแล้วก็มีคิตตี้อย่างเงี้ยเอ้ยก็น่ารักไปแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นพวงกุญแจคิตตี้นะคะ Hello Kitty พี่ฟีบอกว่าอันนี้จะเป็นงานแบบว่า ตัวห้อยเขาอะจะเป็นหัวใจเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยจะเป็นหัวใจเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นหัวใจ แล้วก็เป็นคิตตี้นะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือไม่ใช่เครื่องสำอางนะอันนี้คือพี่ฟิล์มซื้อมาแยกให้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นคิตตี้2อันที่พี่ฟิล์มให้นะ แล้วก็ ต่อมานะคะเป็น skinny liner นะคะเป็น feel แบบว่าอายไลเนอร์แบบดินสอเขียนนะทุกคน เป็นของเมลินดานะคะ405 Woody Brown ก็คือทุกคนน่าจะเห็นนะคะว่าน้องฟิวแบบกรีดอายไลเนอร์อย่างเงี้ยกรีดอายไลเนอร์เกือบทุกวันนะคะแล้วบอกว่าชอบมีปัญหากับอายไลเนอร์ที่ว่าที่น้องฟิวซื้อมาใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าสีดำอ่ะเป็นอายไลเนอร์ส่วนสี น้ำตาลอ่ะจะเป็นแบบที่เขียนคิ้วใช่ไหมแล้วแบบที่เขียนคิ้วว่าตัวขีดขีดคิ้วทำทรงอะไรเงี้ยลองฟิวมากรีดใช่ไหมแล้วแบบมันลบยากมากนะคะทุกคนลบทีคือตาถลอกนะคะก็เลยอยากได้อายไลเนอร์ใหม่ นี่ก็เลยจะได้เป็นดินสอแทนนะคะดินสออายไลเนอร์ก็น่าจะลบง่ายอยู่แหละแล้วก็เขียนง่ายด้วยนะ โอเค ต่อมา โชว์เป็นลิปละกันนะคะอันนี้เป็น Charmis Show Me Your Love Glitter Lip Gloss นะคะก็จะเป็น R4GL03 นะคะ Make You Mine นะคะทุกคนเป็น feel gloss นะ gloss สีแดงๆ เนี่ยเป็น feel นี้ น้องฟิลต้องโชว์ฝั่งนี้เนาะ เป็น feel gloss สีแดงๆนะคะนี่ อันนี้เท่าไหร่มีราคาบอกไหมไม่มีนะคะแต่ว่าแบบเนี้ยน้องฟิวมีอีกอันหนึ่งมันแบบเป็นของชามินนั่นแหละที่ขายในเซเว่นมันจะเป็น feel สีออกใสๆชมพูชมพูแล้วก็มีสีแดงแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นแท่งเปล่าไม่มีแพ็กเกจนะ โอเค วันนี้เรามาในธีมแดงชมพูนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้เป็น Ink Mood Glowy Tint นะคะของ Peripera ใช่น้องฟิวอ่านถูกนะคะอันนี้550 บาทเลยนะโอ้ว่าไม่ได้ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะเห็นน้องฟิวแกะให้ดูอันนี้แพ็กเกจแบบแดงๆชมพูชมพูนะ เงียบ อยาก test สีด้วยไม่ใช่อะไรอันนี้น้องฟิวรู้สึกว่ามันต้องเขย่ามันแบบมันดูเป็น feel เหมือนต้องเขย่าอ่ะ โอ้โหสีโอ้โห สีแบบเมื่อกี้มันเด้งออกมาเลยอะ กลิ่นก็เหมือนลิปเพอริพาร่าที่เคยมี น้องฟิวขอเช็ด cushion ก่อนแล้วก็จะถ่ายดู เฮ้ยอันนี้สีสวย เป็น feel ออกชมพูตุ่นๆอ่ะทุกคนอ่ะให้ดูเนี่ย นี่ แต่ว่าสีจริงมันสวยมากเลยนะ เฮ้ยน้องฟิวขอลองเบนๆก่อน ว้ายสีจริงน่ารักอันนี้ถูกใจนี่ถูกใจสีมันแบบมันเป็นชมพูแดงตุ่นๆที่ไม่ติดส้มอะปกติถ้าน้องฟิวฝากพี่ฟิล์มซื้อลิปใช่ไหมพี่ฟิล์มจะซื้อแบบว่า เป็นแดงส้มมาให้แล้วน้องฟิวอะไม่ชอบสีส้มมันไม่เข้ากับหน้าเนี่ยพอเป็นแล้วสีสวยมาก เป็นแล้วสีสวยมากทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเพอริพาร่านะคะ ต่อมา เอาเป็นอันไหนดี เอาเป็นอันนี้ก่อนละกันนะคะเป็นRomance Dewy Full Water Tint 407นะคะ Cherry Way อ่ะเป็นอันนี้นะคะทุกคน เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นลิปของ Romance นะคะใน TikTok เยอะมากที่เป็นแบบว่าแพ็กเกจสีขาวแพ็กเกจสีชมพูเป็นหัวกลมหัวสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยซึ่งน้องฟิวอ่ะอยากได้ที่มันเป็นแพ็กเกจสีแบบออกขาวๆครีมๆนะคะแต่ว่ามันหายากพี่ฟิวก็เลยซื้อสีนี้มาให้ เนี่ยแล้วก็มันมี Romance แบบแท่งด้วยแบบแท่งก็อยากได้แต่ไม่รู้เหมือนกันหาซื้อที่ไหน อ่ะนี่นะคะทุกคนอ่ะจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะแท่งสีแดงแบบแดงตะโกน โอ้เดี๋ยวดูสีก่อนว่าสีเป็นยังไง <gasps> อันนี้สีแบบว่า อุ๊ยโอ้อ๋อมันไม่ได้แดงขนาดนั้น เป็น feel แดงชมพูแต่ว่าแดงกว่าตัวเมื่อกี้นะคะทุกคนตอนแรกน้องฟิวยังไม่ได้เกลี่ยก็เลยแอบตกใจที่มันแดงแบบแดงตะโกนเลยอะทุกคน เนี่ยเป็นแดงนี้เอ้ยอันนี้แดงนี้สวย นี่นะคะสำหรับ Romance อันนี้เป็นเพอริเพอร่าไอ้สีสวยนะ อุ๊ย ถ้าผสมกันนี่คือน่ารักเลยแบบตะมุตะมีนะคะอันนี้คือลองสีลิปให้ดูนะคะทุกคนเผื่อใครอยากไปหาแบบหาตำ อ่ะน้องฟิววางไว้นี่ หลายคนน่าจะเห็นอยู่ โอเค โอเคค่ะ ต่อมาแล้วก็ยังอยู่ในลิปนะคะทุกคน ลิปอันต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ เป็น glowy ไม่ใช่ glowy เป็น glow tint นะคะของ E2D จริงๆเนี่ยน้องฟิล์มมีแล้วนะคะ แท่งหนึ่งแต่ว่าเป็นแบบเป็นหัวสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน ก็คือพวกเครื่องสำอางเนี่ยน้องฟิวแคปไปให้พี่ฟิล์มนะคะ แบบอยากได้นะ ถ้ารักกันก็ซื้อมาให้หน่อยนะคะ แต่จริงๆน้องฟิวอยากได้อีกสีหนึ่งแต่ไม่เป็นไรสีนี้ก็ได้ แต่ยังไม่รู้นะว่าข้างในเป็นสีอะไร ไหนดูซิเป็นสีแบบนี้นะคะอ่ะแบบหนึ่งนะมีชื่อสีไหม อ๋อสี04 Chilling เหรอ Chilling Red นะคะ เนี่ยเป็นสีแบบนี้ เป็นสีแบบแพ็กเกจอะชมพูแดงๆนะ คึบ น้องฟิวว่าเนี้ยก็น่าจะเหมือนสีอันเมื่อกี้ที่ลอง สีไม่ค่อยออก เงียบ อันนี้ออกแดงสุดเลยนะคะ ทุกคนเป็นแดงแบบว่า เป็นแดงที่เข้ม แต่ก็มีแอบชมพูนะคะเนี่ย อ่ะ สีนี้นะคะ นี่เป็นอันนี้ ก็เป็น feel แบบว่าเป็น feel ออกแดงชมพู แต่ว่าจะเน้นไปทางแดงนะคะ ไม่สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรือว่าน้องฟิลลืมเขย่าหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลิปที่พี่ฟิล์มซื้อให้นะคะ น้องฟิล์มชอบสีนี้ที่สุด สีนี้สวย ถ้าแบบสีตาจริงๆอะที่แบบดูจากตาจริงๆอะสีนี้สวยมาก นะคะ โอเค แล้วก็ต่อมา เป็นอันนี้ เป็น palette ตานะคะของ ODBO นะคะ แต่น้องฟิลชอบอ่านว่า Odbo เพราะมัน OD แล้วก็ BO ไงเป็น Odbo นะคะ อันนี้จะเป็น palette สี 08 นะคะ สีนี้คือหายากมาก แล้วก็แบบเป็นสีตัวดังใน TikTok เลยนะ เป็น feel แบบสีออกชมพูชมพูตะมุตะมิอะไรเงี้ย คือ แบบที่เซ็นทรัลใช่ไหมทุกคนจะมีเป็นบิวเทียมนะคะ แล้วคือน้องฟิวอะไปดูบ่อยมากแล้วแบบ มีทุกสียกเว้นสีเนี้ยแล้วพี่ฟิล์มไม่หามาได้ไงก็ไม่รู้นะคะ อ่ะแกะก่อน จึ๊บ ODBO ว้ายน่ารักมากทุกคนจ้าเดี๋ยวเก็บแพ็กเกจก่อน อันนี้คือน่ารักมาก น่ารักแบบน่ารักเลย อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะดูสีจริงนะ เห็นไหม เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบว่า oh my god น่ารัก มาอย่างน้องฟิว test ให้ดู มาค่ะ ฮึบ อย่างน้องฟิวขอวางลิปไปตรงนี้กันนะ มีทั้งหมด 6 สีนะคะ ทุกคนจะเป็น feel glitter 2 เป็นสีพื้น 4 ปุ๊บ น้องฟิวชอบแต่งโทนออกชมพูชมพูนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลอง swatch ให้ดู เอา swatch สีอะไรก่อน แมวเล่นกันทุกคน เงียบ โอเค นี่นะคะทุกคนเห็นไหม นี่ คือแบบสีมันน่ารักมาก สีแบบโอ้ my god น่ารักแบบน่ารักมาก เห็นไหม สีมันแบบมันเห็นยากมากเลยอะทุกคน จริงๆน้องฟิวต้องทำหลังมือเนาะ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยแต่ว่าไม่ทันแล้วแต่สีมันน่ารักมากเลยนะเนี่ย เนี่ยแถวๆนี้นั่นแหละทุกคน ถ้าใครอยากเห็นก็ลองไปดูแบบตาม Google ตาม TikTok อะไรเงี้ยคนรีวิวเยอะอุ้ยอยากเป็น Field Beauty Blogger บ้างแต่ว่ามันเห็นไม่ชัด ไม่เป็นไรนะคะทุกคนให้อภัยกัน นี่ อ้ายน่ารักน่ารักน่ารัก โอเค คือวันนี้สีชมพูแบบเต็มเลยทุกคน อ่ะ ต่อมา เอาเป็นอันนี้ละกันนะคะ เป็น Charming Glow Charmis นะคะ เป็น cushion นะคะ มี SPF 50 บวก แล้วก็ PA บวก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 นะคะ นี่ 20 บาท นี่นะคะ จะเป็น cushion เนาะ อุ้ยสีชมพูน่ารักมาก อันนี้นะคะ เป็นสี 02 นะคะ Natural Beige นะ โอเคมา คือจริงๆอ่ะ ไอ cushion Charmis อ่ะน้องฟิวเคยมีแล้วอันนึง แต่ว่ามันตกแตกทุกคน แต่ไม่ใช่สีนี้นะ เป็นอีกสีหนึ่ง ไม่ใช่แพ็กเกจเนี้ย ถ้าน้องฟิวจำไม่ผิดมันจะเป็น feel แบบ มันมียี่ห้อหนึ่งที่มันจะประมาณแบบว่า มันจะเป็น feel แบบ เป็นเหมือนเป็นสีที่มันฮิตๆใน TikTok อะทุกคนที่มันเป็นสีออกแบบเหลืองๆสดใสสดใสแล้วมันจะมีอีกรุ่นนึงที่เป็นรุ่น feel หิมะ ไม่รู้เหมือนกันใช่ยี่ห้อนั้นหรือเปล่า โอ๊ยแกะไม่ออก กล่องพังไหมเนาะ ไม่เป็นไรหรอก กล่องน้องฟิวไม่ได้เก็บ แต่ก็อยากเก็บแต่ก็ <laughs> นั่นแหละ นึงนะ น้องฟิวแกะก่อน แกะยากมาก แพ็กเกจเขาดี อุ้ยแต่มันดูหนามากเลยอะ รู้สึกว่าเป็น cushion ที่หนาที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาแหละ แบบแพ็กเกจอะ แบบดูดิ มันหนามากเลยอะมันหลายชั้นมากเลยอะทุกคนอันนี้ น้องจะเป็น feel หัวใจสีชมพูนะคะ ทุกคนมุ้งมิ้งดี อ่ะ เปิดออกมา คือเปิด อ้าว ทำอะไรผิดปะดิ แล้วไม่ทำอะไรผิดอ่ะ แป๊บนึง อ๋อ มันใส่ได้ โอ้ยตกใจหมด อันนี้ใช่ไหม แล้วก็เปิด อ๋อ โอเค นึกว่ามันแตกแล้วทุกคน คือมันถอดได้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้างใน จะเป็น feel แบบสีชมพูเนาะ เนี่ย เห็นไหม แล้วก็มีกระจกนะคะ ก็ อุ๊ย รู้สึกว่ากระจกมันใหญ่ แต่ว่ามันแอบหนักไปนิดนึงอะทุกคน เพราะแบบใช้ชีวิตประจำวันก็อาจจะหนัก อันนี้เป็นพัฟนะ พับวางไว้ก่อน อยากเห็นข้างใน นี่ข้างในเป็นแบบนี้ น่ารักอยู่ เห็นไหม เนี่ยข้างในน่ารักน้องฟิวเอาออกมา ข้างในไม่มีคำอะไรนะคะไม่เหมือนดีออโอ้ โหจุ่มไปนิดเดียวโอ้โหสีแน่นมากอะไรอะ แป๊บนึงนะน้องฟิวขอลองก่อนโอ้สีชัดเนอะ น้องฟิวจุ่มไปนิดเดียว เงียบ อันนี้นะคะถ้าเทียบกับ cushion Dior ก็สีใกล้เคียงกันแต่ว่าเนี้ยจะติดเหลืองกว่า เหลืองกว่าผิวจริงน้องฟิว แต่ว่าก็ได้นะแต่ว่าถ้าทาเยอะก็อาจจะวอกนิดนึงอาจจะเทา แต่ว่าได้นะคะถือว่าได้อันนี้เป็น cushion อีกอันนะคะของชามิสนะคะทุกคน ต่อมาอย่างสุดท้ายแล้ว เป็นนี่เลยอันนี้ก็เป็นของชามิสเหมือนกันนะคะทุกคนเป็น blush นะคะเป็น feel blush สีบาร์บี้นะคะทุกคนแพ็กเกจน่ารักมากคือเนี้ยแบบเห็นใน TikTok มานานนานแบบนานมากๆหลายเดือนแล้วนะคะแล้วแบบอยากได้มากแต่ว่าตอนแรกใช่ไหมน้องฟิวซื้อเป็นลาการ์ดมาก็เลยยังไม่กล้าซื้ออันนี้นะคะทุกคน แล้วแบบเห็นแพ็กเกจจริงคือน้องน่ารักมากแพ็กเกจอะ อันนี้นะคะเป็นชามิสนะคะ Glow อะไรอะ Glow Natural Healthy Blush On Face นะคะเป็น Natural Healthy Look อันนี้เป็นสี11นะคะ Y2K is now เอาตอนแรกน้องฟิวก็นึกว่าสี12นั่นแหละก็สี11นะคะทุกคนตอนแรกน้องฟิวนึกว่าสี12เพราะว่าเขาเขียนตรงนี้ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่ามันเป็น feel บอกว่าอยู่ได้นานถึง12ชั่วโมงอ่ะ แต่พี่ฟิล์มบอกว่าสีมันเยอะมาก แต่แพ็กเกจอันนี้น่ารักมากเลยอยากเก็บไว้อ่ะ แพ็กเกจเขาน่ารักจริงๆนะทุกคนถ้าแพ็กเกจน่ารักคือโอ้โห ทุกอย่างคือจบ ฮึบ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 ว้ายนี่เราได้ของจริงมาแล้วนะเดี๋ยวขอเช็ดก่อนแพ็กเกจมันแอบอันนี้นิดนึงนี่นะคะเป็น Glow Face Natural Blush On ของ Charmis โอ้แต่ว่าลิปที่มือเด่นจังอ่ะแล้วข้างหลังนะคะจะประมาณนี้ สี11นะคะทุกคนสีชมพู นะคะคือน้องไปเห็นใน TikTok เขาแบบว่าเขาจุ่มลงไปได้อะคิดว่าจะจุ่มได้ไหมไม่เอาไม่กล้าจุ่มอะเนี่ยทุกคน จะเป็น feel แบบนี้นะคะสีอะเดี๋ยวขอลอง test ก่อน เฮ้ยมันหยุ่มได้ น้องฟิวว่ามันหยุ่มได้แต่น้องฟิวก็ไม่กล้าหยุ่ม เฮ้ยแต่ว่า พอลองแล้วเนื้อมันเป็นขุยๆอะ เนื้อมันไม่ได้เป็นเหมือนเป็นครีม blush นะคะทุกคนก็เป็นเหมือน blush ธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าเมื่อกี้น้องฟิวลองลูดๆน้องแล้วเนื้อมันเป็นออกขุยๆหน่อย นี่สีประมาณนี้นะคะเป็น feel blush บาร์บี้เลย เอ้ยสีมันถุงเลย เหมือนมากเลยอะทุกคน โอ้ แต่ว่าน่ารักนะอันนี้น้องฟิวอยากได้แบบปกติน้องฟิวก็ทาแก้มสีประมาณนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนถือว่าน่ารักเลยนะ จัดก่อน และนี่นะคะก็จะเป็นของขวัญวันเกิดทั้งหมดนะคะ ที่น้องฟิวได้มานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น feel แบบว่าได้เป็นเครื่องสำอางลิปสติกซะส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วก็ได้รองเท้ามานะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนเนี่ยอยากให้น้องฟิวทำคลิปอะไรก็เมนไว้ได้เลย แล้วก็น้องฟิวอาจจะทำคลิปแบบว่าแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่ได้มาในของขวัญวันเกิดนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าส่วนใหญ่จะได้เป็นเครื่องสำอางซะส่วนใหญ่นะคะพอน้องฟิวเริ่มโตแล้วก็อาจจะอยากได้อะไรพวกนี้นะคะ แบบ มันฮิวใจนะคะ คือบางอันอะเราอยากได้แต่ว่าเราแบบไม่มีโอกาสได้ซื้อนะคะ คือแบบ จะเรียกว่าไงเดี๋ยวช่วงที่อยากได้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ช็อตนะคะ แต่ว่าวันเกิดปีนี้อะไรที่อยากได้ก็ได้มาหมดแล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้น้องฟิวทำคลิปอะไรก็เมนไว้ได้เลย งั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย